สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรานะครับเขย่าแมตช์นะครับผม อยู่กับพวกเรานะครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับ เดือนตุลานะครับผม วันนี้เราจะมีวิเคราะห์บอลได้เน้นๆนะครับ 5 คู่นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เขย่าแมตช์ด้วยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยต้องกล่าวว่าการวิเคราะห์บอลของเราเนี่ยไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือส่งเสริมให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับ การพนันเลิกได้เลิกนะครับ เลิกไม่ได้ก็ตามลิงก์เลยฮะ คู่แรกนะครับ เริ่มต้นที่ไทยลีกนะครับผม 6 โมงเย็นนะครับ คืนนี้ สุโขทัย FC ครับ เจอกับระยอง FC นะครับ คู่นี้เขย่าแมตช์ให้สุโขทัยนะครับ ในราคาครึ่งควบลูกนะครับผม คู่ต่อไปนะครับบุนเดสลีกานะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับผม เอาส์บวกนะครับ เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเขย่าแมตช์ให้ดอร์ทมุนด์นะครับผม มีชัยเหนือเจ้าบ้านนะครับ ในราคาครึ่งลูกนะครับผม คู่ต่อไปครับ 2 ทุ่ม 30เหมือนกันครับไลป์ซิกเจอกับไฟบวกนะครับ คืนนี้ไลป์ซิกมาแน่ครับผม ราคาครึ่งควบลูกเหมือนกันนะครับผม ศึกพรีเมียร์ลีกครับเขย่าแมตช์ให้วูฟแฮมป์ตันนะครับ มาเยือนไบรตันนะครับ สามารถยันเจ้าบ้านได้นะครับผม ในราคาครึ่งควบลูกเหมือนกันครับ ส่วน 3 ทุ่มนะฮะ แมตช์ใหญ่ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะ เกือบจะเป็นจ่าฝูงครับ เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ คู่นี้เขย่าแมตช์ให้แมนซิตี้นะครับ ยิงถล่มทลายแน่นอนครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เขย่าแมตช์ด้วยนะครับผมไปนะครับดีครับ